สวัสดีครับเช้าวันนี้นะครับมาถ่ายอร่อยเด็ดเข็ดดอยนะก็พอดีเห็นป้ายในเต็มเชียงใหม่เลยว่าอย่าเรียกแกร็บเพราะว่ามันผิดกฎหมายก็ไม่เรียกเคารพกติกานะครับเราก็เลยไกด์ก็เลยเรียกสองแถวมาวันนี้บอกว่าเนี่ยจากถนนเนี้ยไปนิมมานเนี่ยเท่าไหร่600 บาท คือประมาณ1 กิโลอ่ะ600 บาทผมก็เลยลองกดแกร็บดูว่าเอ๊ะถ้านั่งแกร็บเนี่ยมันราคาเท่าไหร่วะ52 บาทถามหน่อยใครจะนั่งกับมึง บ้าเปล่าวะ แล้วเราก็ไม่กล้าเรียกไงแกร็บไม่เป็นไรเดินเอาโลเดียว มัน มีมิเตอร์หรืออะไรหน่อยไหมหรือมีแบบ นี่ขนาดคนไทยนะ แล้วถ้าฝรั่งมันจะโดนเท่าไหร่วะงงมากเลยคือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าราคาจริงๆแล้วมันเท่าไหร่แต่ถ้านั่งแกร็บ52 บาท สองแถวมันก็ควรที่จะประมาณนั้นไหมหรือรถอื่นๆตุ๊กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะราคานั้นไหมมันไม่ใช่แบบ เฮ้ยเราอยู่ในเชียงใหม่แล้ว อะไรนะมันเป็นช่วง high season ไม่เกี่ยว มันจะ high หรือมันจะ low หรือมันอะไรก็เถอะมันก็ควรที่จะใกล้ๆกันสรุปกูเดินจ้ะ โลนึง
โอเคครับ
ครับ ท่านประธานครับอย่างกรณีของกายและชานนท์ตอนนี้จากการตรวจสอบ ข้อเท็จจริงข้อมูลทั้งหมดตอนนี้คืบหน้ายังไงบ้างครับ
ครับจากกรณีน้องกายรัชนนท์เนาะที่โพสต์ภาพตามที่สื่อต่างๆออกเนาะ ทางเราก็ได้นิ่งนอนไม่ใช่นิ่งนอนใจ เมื่อวานนี้เราก็ได้เรียกคณะกรรมการมาประชุมเพื่อหาทางออกโดยตรง ทางคณะกรรมการก็มีมติว่าถ้าคนเรามีจริงผิดจริง เราจะให้ออกจากการเป็นสมาชิก ช่วงเวลา 11 โมงขนส่งก็ได้เรียกเราไป เนาะก็เราก็ได้ไปพูดตามภาพตามข่าวเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นทางสหกรณ์ได้ไปขอดูกล้อง CCTV จากเทศบาล ในช่วงเวลาที่น้องกายรัชนนท์คลิปภาพ นะจะมีรถจักรยาน นะแล้วก็3 คันแล้วก็รถ ขายไอติม1 คันรถพ่วงเนาะ นะครับแล้วก็ในภาพของน้องกาย เราไปดูกล้อง CCTV ของเทศบาล หลังจากนั้น รถทั้ง3 คันผ่านสี่แยก เขาเรียกว่าสี่แยก สาธารณสุขเนาะเสียตามหมายสาธารณสุขเนาะ ไม่ปรากฏภาพของน้องกายเลย เนาะทางกล้องของเทศบาลไม่ปรากฏภาพน้องกาย แล้วมีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับของเรา ยืนยันได้มีชื่อนาริน อยู่คิวมช เนาะก็บอกว่าเจอน้องกายอยู่ที่ซอย15เรียกไปดอยสุเทพ เนาะทางนารินพร้อมที่จะให้ข้อมูล นะครับแต่วันพรุ่งนี้เขาจะไปที่ศาลากลาง ประมาณ10 โมงเนาะแล้วนารินเนี่ยบอกว่าเจอน้องกายประมาณ9 โมงกว่า เนาะเราก็ได้ไป ดูกล้อง CCTV ของตำรวจ ปรากฏว่าช่วง9 โมงกว่า 9:35 ปรากฏรถนารินอยู่ในช่วงนั้นที่ถนนนั้นเนาะแต่ซอย15มันกล้องเสียกล้องมันติดอยู่ที่ว่ามันไม่ส่องไม่ได้นะครับ ทางเราเลยสันนิษฐานได้ว่า น้องกายอาจจะพูดไม่ตรง บอกว่าโบกรถจากสุเทพไปนิมมานเหมิน แต่น้องกายโบกรถของเราที่นิมมานเหมิน ไปดอยสุเทพหรือถนนสุเทพเราไม่รู้เราไม่รู้เหตุการณ์ น่าจะประมาณที่หน้า เราจะไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่สถานีตำรวจภูธร ภูพิงค์ เพื่อให้ตำรวจสอบสวนอีกทีหนึ่ง ถ้าเราผิดเรายอมรับเราจะให้คนเราออก แต่ถ้าเราไม่ผิดน้องกายต้องรับผิดชอบ